จริงๆ ต้องเรียกว่าบ้านเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวแทนของตัวบุคคลเลยดีกว่า บ้านเนี่ยคือเรียกได้ว่าเป็น machine of living นะครับ ในเชิงความหมายของบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์หรือว่าเรื่องของฟังก์ชัน และงานระบบที่เกี่ยวข้องกับในบ้านนะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยทุกอย่างก็จะ reflect ออกมาตามแนวคิดหรือว่าเป็นปรัชญาของ owner ดีกว่า เพื่อให้สอดคล้องกับการเอออยู่ในบ้านหรือว่าการใช้งานของฟังก์ชันที่ที่ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ผมว่าไม่ไม่น่ามีคำตอบตายตัวสักว่าเป็นบ้านที่ดีหรือว่าเป็นบ้านที่ไม่ดีนะครับคำตอบที่จะใช่เนี่ยเป็นบ้านที่สามารถตอบโจทย์ให้กับทาง owner
ผู้ใช้
ได้พึงพอใจระดับไหนดีกว่า ผมว่าช่วงยุคหลังๆเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมีบทบาทกับเกี่ยวกับงานดีไซน์ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Home Automation หรือว่าระบบต่างๆ ที่ใช้ควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านให้ง่ายต่อการใช้งานมากขึ้น แล้วก็มีfunctional ที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นสินค้าตัว Digital Door Lock เนี่ยคนก็มีการปรับเปลี่ยน มีการใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือมากขึ้น ซึ่งผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยสำคัญมากๆในการเปลี่ยน adapt ตัวสินค้าไปในทาง way ดิจิทัลนะครับ ในส่วนของ Digital Door Lock เนี่ยผมคิดว่าเป็นเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยช่วยเพิ่มความสะดวกสบายกับเอ่อ user ได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบในการจับการเคลื่อนไหว face scan หรือว่าจะเป็นระบบ เอ็น เอฟ ซี card เนี่ยผมว่าตัวนี้นี่มีส่วนทำให้การใช้งานตัวล็อกได้ได้ดีมากขึ้น
ค่ะรบกวนฝากช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
ฝากติดตามเพจ Richy and Co ด้วยนะครับ สามารถติดตามได้ใน Instagram แล้วก็ Facebook ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ